มาถามกันต่อนะครับ บอกว่าประจำเดือนเพิ่งหายไปได้8-10 วันแล้ว อยู่ๆมาเป็นอีกครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้มาเยอะมาก แล้วก็เป็นก้อนนะฮะบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยออกมาเป็นก้อนเป็น10ก้อนเลยค่ะ น่าจะเกี่ยวข้องกับอะไร
ภาวะที่มีประจำเดือนออกมาเป็นก้อนเป็นลิ่มเลือดคล้ายชิ้นตับเนี่ยนะครับควรจะไปปรึกษาแพทย์นะครับ
ครับ
แสดงว่าภายในโพรงมดลูกเนี่ยอาจจะมีติ่งเนื้ออยู่ภายในโพรงมดลูก
ครับ
หรือผนังมดลูกเนี่ยหนามากเหมือนวอลเปเปอร์ในห้องเนี่ยหนามากผิดปกตินะครับ
ครับ
พวกนี้อาจจะต้องไปหาสาเหตุนะครับว่าเกิดจากอะไร
อืม
มีฮอร์โมนจากภายนอกไปกระตุ้นหรือเปล่า โดยเฉพาะฮอร์โมนเอสโตรเจน
ครับ
หรือเกิดจากภาวะไข่ไม่ตก ผิดปกติ พวกนี้ก็ต้องไปตรวจดูนะครับ
ครับ
อาจจะต้องอัลตราซาวด์ดูว่าภายในโพรงมดลูกมีอะไรไหม แล้วก็ที่สำคัญก็คือเจาะเลือดดูระดับฮอร์โมนซิว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับ
ครับผม
ไปพบแพทย์ดีกว่าครับ เพราะว่าถ้าประจำเดือนออกมาเป็นก้อนๆอย่างนี้นะครับ จะมีภาวะซีดโลหิตจางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อืม ครับผม
เดี๋ยวภาวะซีดมากก็จะทำให้ร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ
คือมันเลือดออกเยอะมากเกินไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับบางคนนี่ออกมากจนกระทั่งต้องตัดมดลูกทิ้งไปก็มีนะครับ
อ๋อถึงขั้นต้องตัดมดลูกเลย
ครับ
อืม
เพราะบางทีให้ยาอะไรเลือดก็ไม่หยุดสักทีหนึ่งก็มี
ครับผม